สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยเพชรยินดีนะครับจากเวทีราชดำเนิน ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นรุ่งสามบีกอดิศักดิ์พบกับทางด้านเอกพิทักษ์ วันดีทวีชัยพิกัดน้ำหนัก 104 ปอนด์ คู่นี้ครั้งสุดท้ายในเสมอกันมานะครับ คู่ที่2ก็จะเป็นปืนกลสจ.โต้งปราจีน พบกับทางด้านเพชรสองเลราไวย์มวยไทย พิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ และคู่ที่3ก็จะเป็นขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่พบกับทางด้านอนันตชัย สิงห์โหดยิมพิกัดน้ำหนัก 114 ปอนด์ และคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรนำโชคสจ.โต้งปราจีน พบกับทางด้าน เดชเพชรวอสังประไพพิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับ คู่แรกนั้นรุ่ง 3B มา 103.9 นะครับขาดไป 0.1 ส่วนด้านเอกพิทักษ์มา 104.1 ลดไป 0.1 เลยนะครับ คู่ที่2ปืนกลนี่มา 117.1 ลดไป 1.1 คู่ชกเพชร2เลมา 117.2 ลดไป 1.2 ขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่มา 114.7 ลดไป 0.7 ส่วนทางด้านอนันตชัยมา 115.4 ลดไป 1.4 เพชรนำโชคมา 121.9 ลดไป 3.2 โอ้โห ลดเยอะมากเลยนะครับลดไปกิโลครึ่งเลย ส่วนคู่ชกก็คือเดชเพชรมา 119.1 ลดไป 0.4 นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับ แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @pk24 สิ่งดีที่ผมอยากเข้าไปสัมผัส ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ มันมีสิ่งดีๆหลายอย่างอยากให้เข้าไปดูอยากให้เข้าไปศึกษาความรู้นะครับ @pk24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นลุง 3B กับเอกพิทักษ์เอกพิทักษ์เป็นต่ออยู่ที่ 32 นะครับ ปืนกลเพชร2เลปืนกลเป็นต่อ 32 จะไหลไป 53 แล้วนะครับ ขุนศึกเป็นต่อ 54 เพชรนำโชคเป็นต่อ 19 นี่เป็นราคาเรทมวยวันนี้นะครับ ต่อ ไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นลุง 3B ตัวเล็ก เตะขาต่อยหมัดแรง ส่วนเอกพิทักษ์สูงยาวแข้งเนียน ถอยตั้งรับ คู่นี้เคยเสมอกันมาแบบ2ยกเนี่ย เอกพิทักษ์ทำดีกว่าแต่ว่าปลายโดนต่อยท้อง เตะขาทำท่าเหมือนจะยอม วันนั้นลุง 3B อาชีพเป็นแสน แต่ว่ากรรมการชูเสมอก็อดได้รับอาชีพไป วันนี้ต้นเอกพิทักษ์ไปก่อนเหมือนเดิม ลงทุนรองไปเถอะครับ รองรุ่ง 3B เตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้า รุนนับนอกได้ ไม่นับไม่น็อกต่อยเป๋ต่อยเมามีอาการ พลิกมาเป็นต่อข้อตัวบางทุนเอา แพ้ชนะมีโอกาสได้ตังค์ครับ รองมาที่รุ่งสามบีกอดิศักดิ์ คู่ที่2ครับปืนกลสจตรงปราจีนตัวนี้หนักแรงกระดูกดี เจอเพชรสองเลเพชรสองเลเนี่ยก็ฟอร์มสดสูงยาวเข่าแหลม หลากหลายแต่ผมมองว่ากระดูกการผ่านมวยความหนักแรงเป็นรองปืนกลเยอะ วันนี้เป็นทีเด็ดในรายการครับปืนกลสจตรงปราจีน คู่ที่3ครับขุนศึกเพชรดีคาเดมี่ตัวนี้ฝีมือดี หลากหลายฉลาดเจอกับอนันตชัยตัวนี้สูงยาวเข่าแหลม หนักแรงทุกลูกเช่นเดียวกันแต่ผมมองว่าความฉลาดความรวดเร็วหลักเหลี่ยมดีของขุนศึกน่าจะไปก่อน ราคาไหลคอกตัวบางทุนเอานะครับแพ้ชนะก็มีโอกาสได้ตังค์ และคู่เอกรายการวันนี้เพชรนำโชคสจตรงปราจีน ประเภทเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับจากศรีสะเกษเจอกับเดชเพชรเดชเพชรนี่หลากหลายหลักเหลี่ยมดีฝีมือเยี่ยมประเภทนอกได้ในดี ซ้อมทีมงานผู้จัดคู่นี้ผมชอบไปที่ลูกหนักลูกแรงของเพชรนำโชคเตะขาต่อยหมัดแรงลุ้นน้ำนอกได้ด้วย ผมชอบไปที่เพชรนำโชคสจตรงปราจีนครับวันนี้น่าติดตาม สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นรองมาที่รุ่งสามบีกอดิศักดิ์ คู่ที่2ชอบไปที่ปืนกลสจตรงปราจีน กระดูกดีกว่าหนักแรงกว่าถึงจะตัวเล็กแต่ว่าลุ้นน้ำนอกได้ คู่ที่3ชอบไปที่ขุนศึกเพชรดีคาเดมี่ฉลาดหลักเหลี่ยมดีประเภทนอกได้ในดี เข้าแรงหนอกตัวบังทุนนะครับ คู่เอกรายการชอบไปที่เพชรนำโชคสจตรงปราจีน จากศรีสะเกษเทขาต่อยหมัดแรง เกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอดน่าติดตามครับ2ตัวกลับบ้านวันนี้ชอบไปที่ ปืนกลกับเพชรนำโชคนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ